เจริญพรโยมพี่ไปฝนนะครับโยมนิพาดานะครับ เจริญพรโยมนภัสสรนะครับ <laughs> ทำไมกระเถิบเข้ามากระเถิบเข้ามาทำไมนะ จะเข้ามาใน เอฟ ซี เห็นหน้าไหมเนี่ย พี่ เอฟ ซี เห็นแต่หน้าของพี่ไม่เห็นหน้าจอเนี่ย พัดแรงมาก ถ้าจะไม่นอนกันที่ ถ้าไม่อยู่บนเปลเขาไม่นอนนะ ถ้าอยู่บนเปลแล้วจะนอนนะ อยู่บนเปลแล้วขยับยากนะ สบายสบาย หยดเก่าแล้วนะฮะ ทำไมล่ะท่าน เป็นยังไง เล่าอาการมาที่เป็นยังไง ท่านั่ง เท่ๆนี่ ทำยังไงเป็นละวัน สวัสดีพี่เจเจครับ เราชอบเมลอนมากครับแต่ไม่กินแอปเปิลกับสาลี่เลยนะครับ <laughs> เราชอบเมลอนครับเดี๋ยวตอนเย็นจะเอาแตงโมมาให้นะ หลับแล้วนี่ มานั่งหลับอะไรตรงนี้เนี่ย เห็นไม่เห็นนะ หลวงพี่หอยทานเองได้ไหมครับ ได้ครับ ทานจอก่อนนะ เราก็ทำเหมือนกัน ต้มหอยอะไรไปอะไร มอง หลับก็หลับนะ อุ้ย หลับแล้ว ไม่ปวดหลังเลยจ้ะนั่งนี่ปวดหลังไหมเนี่ย อ้วนขึ้นแล้วครับจอใช่ครับรู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะ นมัสการหลวงพี่สาธุครับโยมมัตซีสาธุครับ จอบอกความรักหลวงพี่หอยสาธุนะ อุ้ยนั่งหลับโอ้โหตัวนี่ เบาหวิวเลยนี่